สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Hungry Shark World จะตายแล้วเนี่ย โอ้ยโดนกัด คือเหมือนว่าตอนนี้คือมันมี quest อยู่ก็คือ เราจะเห็นฉลามทุกตัวเนี่ยเป็นตัวเล็กหมดเลย คือเมื่อกี้ผมเห็นฉลามไซส์ L เนี่ย ตัวเล็กเท่าปากผมแต่ผมกินไม่ได้ ผมไปทำ quest ทำให้ทุกตัวตัวเล็กลงทำให้เรามองหาศัตรูยากมาก เห็นไหมโดนไซส์ L กัดเลย ตัวนี้ผมก็ปลดล็อกด้วย quest ประจำวันนะ ไม่ใช่ quest ประจำวันสิ มันเรียกว่ารายวัน ซึ่งรายวันถ้าเป็นตัว quest เราจะได้มาเลย ผมเลยจะมารีวิวตัวนี้ให้ดู ตัวนี้มันมีความสามารถในการพรางตัวนะ เดี๋ยวจะให้ดูความสามารถมัน ลืมใส่สัตว์เลี้ยงกับลืมแต่งตัวอีกแล้ว มาแล้วเริ่มจาก นี่เลยสัตว์เลี้ยง เรียนยากมาก เอาจระเข้กับ ฉลามเหมือนเดิม แล้วก็ เสื้อผ้าไม่ต้องการ skill นี่แค่ skill เดียว เหมือนว่าถ้าเราดูโฆษณามาเนี่ย เราจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ skill เดียวของผมก็คือเป็น ทำให้ ปลาเนี่ยตัวใหญ่ สัตว์เลี้ยงเราตัวใหญ่มากขึ้น3เท่า ไปเลย เอ้ยลืม เกือบไปแล้ว ลืมแต่งตัวเหมือนเดิมเลย ผมอยากได้อันเนี้ย65เพชร ส่วนอันนี้ คือหลาย part อยู่นะที่เราลืมใส่นี้ นี่กระทะ ตอบ ลืมใส่อันนี้ อันนี้คือ นี่ แล้วก็อันสุดท้ายผมอยากได้อันเนี้ยมากเลย เนี่ย แต่อุ้ย37โอ้ my god 37เลย ตัวนี้เป็น skin อุ้ยเฮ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 ้ย สามารถปลดล็อกฉลามมาโก้ได้ น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้ผม ถึงแค่ตรงเนี้ยเนี่ย ถึงแค่ตรงนี้เฮ้ยลืมรับอันนี้ชึบ อันนี้อันใหม่ ออกไปก่อน แล้วก็ อันนี้เป็น เลื่อนยากเหลือเกิน นี่เพิ่ม 2% แล้วอันเก่าของผม เพิ่มเฮ้ย อันนี้กับ อัน นี้เพราะว่าอันนี้มันไม่เก่งอ่ะ ผมว่า ผมเอาอันนี้ออกแล้วก็ใส่อันนี้ดีกว่าเพราะว่าเห็นว่าค่ามันเหมือนกันเนี่ยค่าของอันนี้กับอันนี้เหมือนกันแต่อันนี้มันลดน้อยเฮ้ยมันเพิ่มน้อย ต่อไปคือหูฟังที่ผมชอบสุดในการแต่งตัว หูฟัง เลื่อนยากจังนี่หูฟัง เริ่มเลย ไปที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ skill มันนะ รอ reload ก่อน ดูสิฉลามกินปลาจนเหนื่อยหมดละ กินคน เดี๋ยวนี่คือ skill ของมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนี่ skill ในการล่องหนอันนี้จะทำให้ปลาไม่เห็นเราได้ ทำให้ปลาตัวใหญ่ไม่เห็นเรา ตัวนี้ถือว่าดีอยู่นะกินก่อน กินกินโอ้ยเกือบโดน พูดผิด จะพูดว่าเพื่อนแต่จริงๆแล้วเป็นลูก โอ้ยเกือบอ่ะลูกกินหน่อยกินกินกิน เดี๋ยวมันอยู่นิ่งๆเหรออ๋อมันต้องติดกับ เนี่ยมันต้องติดกับพื้นมันถึงจะพรางตัวได้แต่ว่าถ้าบูทเมื่อไหร่เนี่ยพรางตัวไม่ได้เลยอ่ะลูกกิน กินไปโกลัดกินโอ้ ลูกกินปลาวาฬไซส์ XL ลูกจะโหดไปไหนเนี่ยกินปลาวาฬไซส์ XL โอ้ลูกกินบุฟเฟ่ กินพ่อจะได้เพิ่มเลือดไปด้วย ลูกกินกินโอ้ยลูกมันทำพ่อ กินมันสิโอ้ยโดนยิง กินตัวนี้ก่อน ลูกกินมัน พ่อจะได้เพิ่มเลือด เหมือนถ้าลูกกินมันจะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะแต่ว่าถ้ามันอันเนี้ยคือมันจะเพิ่มเลือดหน่อยนะถ้าลูกกิน กินปาก กัดปาก ลูก เอ้ยเอ้ยคนนั้นหายไปไหนแล้ว ลูกเอาลูกกินแมงกินแมงกะพรุนพ่อจะได้เพิ่มเลือดไปนิดหน่อย เร็วๆกินตัวนี้ โอ้ยอ๋อมันต้องคือไม่ว่าเราจะเนี่ย ข้างบนหรือข้างล่างเราก็จะพรางตัวได้โอ้ลูกกินกิน กินนี่ โกลัดโกลัดกินปู โกลัดช่วงเวลาหาทอง กินไปก่อนกินโอ้เมกาเมกา เมกา กินกิน กินกิน กินไป ตอนนี้เราเก่งกว่าลูกแล้วกินเกือบไม่ทันอุ้ยไม่ทันอ่ะลูกกินไปกินมาราคูด้ามาราคูด้า เฮ้ย anglerfish anglerfish เหรอ ลูกกินกินโอ้โอ้โอ้ย ลูกโอ้ ลูกกินไป คือไม่ว่าจะเป็นระเบิดเล็กหรือว่าอะไรไว้ใจลูกได้เลยแต่ว่า กำแพงไว้ใจลูกไม่ได้ลูกไม่สามารถพุ่งชนลูกกินปู เอา เดี๋ยวมันวนกลับมาที่เดิมนี่ วนกลับมาที่เดิม อ้าวแล้วตรงไหนคือทางออกเนี่ย มาอยู่ส่วนไหนของจักรวาลโอ้ ลูกกิน กิน โอ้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 ตกใจตกใจโดนแมงกะพรุนพิษเลย ปูเอาลูกกิน ไม่สงสารพ่อบ้างเลยเหรอดูสิพ่อจะตายแล้วนะ กินก่อนกิน ป้า ช่วยด้วยฉันตายแล้วไม่เป็นไรเกิดใหม่ด้วยเพชร แล้วก็มีปลาเพชรมา ปลาเพชรช่วยได้ดีมากเลย เมื่อกี้เป็นปลาเพชรที่ชดเชยโดยการที่ผมอันนี้หนึ่งไป โดยที่ผมเสียเพชรไปหนึ่งอัน ถึงว่าดีนะมีปลาเพชรให้อย่างเงี้ย เป็นการชดเชยสำหรับสิ่งที่เสียหายไป โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วกินปลาหมึกก่อนปลาหมึกไม่ให้เยอะ ไม่ให้เลือดเยอะโอ้ ฉลามขาวมาก กินไปก่อนกินคน ลูกกินกิน กินระเบิดด้วย โกลัด กินกิน โอ้ไป2,000แล้วอะ2,000แล้ว กิน โดนมาโก้กัด เราจะเหลือไว้ทำไมเกือบ 3,000 แล้วเนี่ย <laughs> ลูกดิ้นแดวๆเลย แล้วทำไมลูกไม่กินมาโก้ละโดยที่ลูกเราสามารถกินฉลามเสือได้ เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณนี้ ตัวต่อไปใช้อู้หู27,000เลยเหรอ เสียงเปลี่ยนเลย อุ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นตัว เกมพาร์ท อ่ะ ตัวนี้ปลดล็อกตั้งแต่อันแรกเลยนี่ ผมว่าตัวนี้มันก็เท่ดีนะ โอ้ยโอ้ยทำไมเลื่อนไม่ได้ โอ้มี10เพชรด้วย ฮะ ทำไมเพชรผมไม่เพิ่มมาเป็น10ล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลืมเก็บอันนี้ ไม้กระทาใหม่ เปลี่ยนก่อน ชึบ ชึบ เปลี่ยนก่อน ผมจะดูว่าระหว่างอันเก่ากับอันใหม่ นี้ 4% อันนี้เพิ่ม การกินเร็วขึ้น ถอดออกก่อน อันนี้ เพิ่ม damage ใส่อันนี้ไปก่อน 2% ผมว่า อันเก่านี่แหละดีสุดแล้ว ถ้าจะบอกว่าดีเนี่ย ผมว่าอันนี้ดี ไร้ค่ากว่ากระทะสุดอัน สุดหล่อเท่ของผมอีก ชึบ แต่มันเลื่อนไปบนล่างได้ไหม ไม่ได้ ชึบเออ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 กดผิด ไม่ใช่กดผิดดิ เมื่อกี้ผมเห็นบวกตังมันมีเครื่องหมายตกใจขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวบวกตังในนี้มีไหม ชึบ ไม่มีเหรอ เป็น quest ฉลามไซส์ M มาอยู่ที่นี่ประมาณ4นาทีอ๋อเข้าใจแล้ว กดถึงว่าเผลอไปกด reset กินกิน ลูกกินไป กิน ลูกกินคนหน่อย โชก ลูกงับคนครั้งเดียวตาย เอ้ยทำ คนเขาไม่เห็นหรอก ไม่เห็นฉลามหรอก ทำไมขึ้นยากจัง ไม่เห็นหรอก อย่าคิดว่าจะปลอดภัย ปลอดภัยไม่ใช่ปลอดภัย โอ๊ยทำไมลงไม่ได้โอเค อุ้ยขยะเต็มมีปลา รองท้องปลา ไม่ใช่ปลาตัวนี้ชื่อว่าปลารองท้องหรอกอันนี้ผม มันเป็นปลารองท้องก่อนที่ผมจะตายเฮ้ย โลกกิน อ๋อโลกกินก็ได้ตังค์ดูนี่ เฮ้ยปลาเพชรอ้าวลูกกินไปก่อน ได้มา1เพชร กิน โอ๊ยเกือบลูกกินระเบิดหน่อยกิน กินนี่เอ้ยโกลัดเอ้ยให้ลูกกินดีกว่ามันจะได้แบบเยอะๆไง โกลัดอยู่ ลูกติดโอ ฉลามมีการติดเทอร์โบด้วยนะ กิน ระเบิดนี่ด้วยเฮ้ย บังอาจจะมาชนฉันอ่ะลูกกินระเบิดไป ลูกไล่งับระเบิดหมด ลูกแค่โอ้ย ลูกก็โดนระเบิดกินไม่ทัน กระแสน้ำสรุปว่าอ๋อกระแสน้ำมันไปทางนี้เฮ้ยปลาเพชรเมื่อกี้ผมเห็นปลาเพชรอยู่ ตรงที่ปลาเพชรมันมาด้วยนะ ปลาเพชรอยู่ไหนนี่ บูทจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยปลาหมึก ลูกกินให้ ลูกกินแมงกะพรุนโดด ลูกกินแมงกะพรุนหมด ช่วยฉันด้วย ฉันจะตายแล้ว ลูกกินปลาวาฬไม่ทัน โอเคมาแล้ว โอ๊ยโอเค เมื่อกี้ขยับไม่ได้ level up จะยิงฉันเหรอ level up เรายิ่งตัวใหญ่ขึ้นกิน คือถ้าเราตัวใหญ่เอ้ยพูดผิดถ้าเรา level up ระหว่างการที่เรา กินอาหารอยู่เนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ให้ขนาดตัวเราใหญ่ขึ้นนะ แต่ว่าเขาจะ ต้อง พูดผิดเราจะต้อง ตายแล้วก็ มาอันนี้ใหม่ ตายแล้วก็ อันนี้ใหม่ เล่นใหม่ มันถึงจะตัวใหญ่ขึ้น เมื่อกี้ตัวยังเล็กอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวขอเข้าไปจะตัวใหญ่ขึ้น เห็นไหมตัวใหญ่ขึ้นเลยแต่เสียดายมันไม่อ้วนอ่ะมันผอม กระโปรงก็เล็กกินไปก่อนเฮ้ย เมื่อไหร่จะเมโอ้ย เมื่อไหร่จะเมกาเนี่ย อ่ะลูกกิน ลูก โดด ลูกกินสองตัว โอ้ยนึกว่าจะกินไม่ได้เฮ้ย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  ทำไมกินไม่ได้กินลูกกิน อ้าวลูกกินไป จระเข้กิน น้องเข้ ครั้งนี้ ผมได้ยืมลูกมาจากลูกของพี่เคในเกมไดโนเสาร์น้ำโลก ยืมลูกของพี่เคมาเลย ยืมลูกพี่เค โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เหลือตัวเดียว เมื่อไหร่จะอันนี้อีกเนี่ยโอ้ยตกใจหมดก็แค่ระเบิด ครั้งนี้บอกว่า แมงกะพรุนกับระเบิดแค่แล้วนะ นี่ขนาดเราไม่ได้อยู่ในด่านของ ด่านมลพิษนะเนี่ย มันยังมี มลพิษมาอยู่ กินคนโอ้ยกิน เกือบไปกิน ข้างบนมีอะไรบ้างกิน ไม่เห็นฉันนะซีเฮ้ยซี ตามที่ผมบอกเลยไม่เห็นฉันนะซี แล้วตัวซีก็มาเลย กดผิด ในแมปเนี้ย <laughs> พูดผิด ในเกมเนี้ยคือมันไม่สามารถดูแผนที่ได้นอกจากการดูโฆษณาเพื่อดูแผนที่เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร กินขดไปก่อน เหลืออีกน่าจะ ประมาณ1 เซนติเมตร ก็โดนระเบิดแล้ว ลูกกิน ขย่ำระเบิด ระเบิดเวลา โอ้ปลากระเบนเต็ม ปลากระเบนปลากระเบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเฮ้ยลูกกินหน่อยกินฉลามเสือแล้วลูกกิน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  ลูกกินฉลามเสือได้สามารถไปดูจาก part ที่แล้วได้นะที่เราเล่นกัน ส่วนปลาวาฬลูกก็กินได้นะแต่ว่าเป็นไซส์ XL ในคลิปนี้แต่คลิปก่อนผมไม่เคยเห็นลูกกิน ปลาวาฬเฮ้ยลูก แล้วก็ลูกไม่สามารถกินฉลามขาวได้ ลูกกินได้แค่ปลาวาฬไซส์ XL เพราะว่าลูกสามารถกินฉลามเสือแล้วฉลามเสือเป็นไซส์ XL ไง 16 อะไรอะ no ผมไม่อัพหรอก แป๊บหนึ่ง อันนี้คือชุดกี่บาท 50 เพชร ไม่ใช่บาทสิ เมื่อกี้พูดผิดเผลอเป็นบาท ออกก่อน โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย